โชคดีนะครับ
สวัสดีนะครับขอบคุณครับ
Happy Birthday ครับกับคนเมืองเชียงใหม่ รสชาติดีไหมครับ
รสชาติดีเหมือนเดิม
อันนี้โอเค
ห้าโมงไปหมดแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ มีอะไรในครัวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้น่าจะมีการฉลอง
เออเนี่ยโอ้โห
วันเกิดย้อนหลังของ
ใส่น้ำมาดูหน่อยมันถึงจะได้
เชฟคนเมืองเจียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมครับว่ามีอะไรในครัวโอ้โหครับท่านผู้ชมครับ กำลังทำกันใหญ่เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหครับขอบคุณนะครับเชฟสายฮาของเราก็อยู่นะครับวันนี้
ทานตลอด
เชฟสายฮาทำอะไรครับ
วันนี้ว่าจะทำแคบเป็ด แก้มน้ำชาครับเจ้า
แค่เป็ดนะครับ
ลองดูนะครับตอนนี้ขั้นตอนการอ่า
มันใส่แน่นแล้วมัน
cooking cooking
ไป
ทำ เป็ดดิบๆกินได้เปล่าครับ
ถ่ายรูปดูแบบ
ปกติก็เคยลากกินลากไปกินในน้ำเดียวครับเป็ดดิบ ไม่เคยไม่ทำให้สุกครับถ้าจะกินดิบต้องลากไปกินในน้ำน้ำเซน้ำเซด้วย
มันใส่แน่นมันจะ มันจะดิบๆ มันมันจะมันมันจะแบบ
ดูนะครับขั้นตอนอุ่น
แน่นความร้อนไม่พอ
บุญมาทำงานครับ
ครับนี่คือหนังเป็ดนะครับท่านผู้ชม
หนังเป็ดสวิตนะครับเนี่ย
วันนี้เชฟสายฮาจะทำแค่เป็ดนะครับ
ลากมาจากอ่าเซเซ
ต้องคั่วหนังก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตกลงหนังหรือว่า
หนังหนังเป็ด
อ๋อหนังเป็ดหนังเป็ด พวกหนังเป็ดกันนะครับ
คั่วหนังเป็ดนะครับ
ตอนนี้ก็เอาน้ำชาก่อนรอ
เดี๋ยวน้ำชา
ช่วงช่วงรอก็
น้ำชาหวานๆเย็นๆนะฮะ
ถ้าอยากให้ดีต้องมีน้ำชานะครับถึงจะเข้า ต้องเป็นกับน้ำชาไม่ดีไม่ไม่ได้นะ
ครับผม แล้วเราก็พบกับเชฟคนเมืองเจียงใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมหน้าตาเหมือน
รอ
เนื่องใน
เดิม
รอจัง
วันเกิดที่ผ่านมานะครับ
อ่า
เชฟคนเมืองเชียงใหม่บอกว่าไม่ได้จัดนะครับ
โอ้
เดี๋ยวจัดหนัก
เนี่ย
วันนี้ก็เลยมาจัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
จัดหนัก ดูนะครับวันนี้จัดหมูกระทะนะครับอืมนี่จัด
ก็จะมีโอ้โหครับ อันนี้เขาเรียก
เนี่ย สั่งมือย่างมาจากไหน
อะไรครับหมูกระทะนะครับ
ฉลองวันเกิดครับฉลองวันเกิด
โอ้โหท่านผู้ชมครับ เตรียมฉลองวันเกิดย้อนหลังของเชฟ คนเมืองเจียงใหม่ของเรานะครับ ดื่มน้ำชานะครับ โชคดีนะครับ
สวัสดีนะครับขอบคุณครับ
Happy Birthday ครับครับคนเมืองเชียงใหม่ รสชาติดีนะครับ
รสชาติดีเหมือนเดิม
น้ำตานี่กินแบบว่า
น้ำชานะครับ
เสียงแบบว่า
อันนี้ก็
ฮะ
เชฟน้องใหม่นะฮะเชฟเอก
สวัสดีครับ
มาจากตูนิเซียครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับเชฟลุงพลครับเออเชฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้โอ้โหจัดหนักจัดใหญ่เหมือนเดิมครับ
จากอะไรนะ
วันเกิดวันเกิด
ทุกวันหยุดครับผม
วันเกิดวันเกิดวันนี้วันเกิดวันเกิด
โอ้โหวันนี้วันเกิดของเอ่อ
เอาแล้วเกิดย้อนหลัง เชฟคนเมืองเชียงใหม่
คนเลี้ยงเชียงใหม่นะครับโอ้คนเมือง
คนเมืองเออคนเมืองเชียงใหม่
เชฟคนเมืองเชียงใหม่
เชียงใหม่ฮะเชฟคนเมืองเชียงใหม่ครับ
โอ้โหไปไหน
เอ้าเชฟ
เชฟคนโคราชบ้านเองก็เลยมา
คนโคราชมาเอง
มาร่วมมาร่วมแจมมาร่วมแจม
วันนี้
อ่า
เชฟมาหลายคน
อวยพร เชฟสายฮะเออ
อ่าเชฟสายฮาก็กำลังจะทำไอ้
เออ
ไอ้แคบแคบแคบเป็ด
แค่เป็ดมาหาย
เฮ้ยไอ
เออแคบ
สวรรค์
ไอไอเซฟไอเซฟสายไอสายโหดไปซ่อหอย
แคบเป็ดมหาสวรรค์ เชฟสายฮา
ครับนี่ก็เชฟอาวุโสของเรานะครับจำได้นะครับ
เออ
อย่าลืมนะครับกุ้งพิโรธ
เออลูกฮูก
กับปลาปูนะครับ เชฟ อาวุโสของเรา
ฮัลโหล
กุ้งมันหงิด
ตอนนี้ขาดอย่างเดียวขาดไอเชฟสายโหด
เชฟเอกบอกว่ามาจากตูนิเซียจะทำข้าวผัด
ไปไปหา
ตูนิเซีย
อา
ตูนิเซีย่
อะไรนะข้าวผัดอะไรนะ
เข้าตูนิเซีย
ข้าวผัดตูนิเซียนะครับให้ชม
วันหน้าวันหน้า
ท่านผู้ชมได้รับชมสักวันหนึ่งนะครับอาจจะเป็น
เออ
อาทิตย์หน้า
อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้
ข้าวผัดอะไรสักอย่างจากตูนิเซีย
อาจจะเป็นปีหน้าหรือวันอาทิตย์หน้า
เพิ่งเดินทางมาจากตูนิเซียนะฮะเชฟเอกเรา ครับ หมูย่างหมูนะครับน่ารับประทานมากของเราก็
เดี๋ยวมาหมอน้ำตา
มีทั้งหมู
ต้องได้ชนแก้วก่อนวันเกิดเที่ยวชนแก้ว
ใส่ใส่
เอามามา
ของวันเกิดก่อน
เนื้อ
ชนแก้วเลยนะไอ
เนื้อนี่เป็นเนื้อ
เชฟคนเมืองเชียงใหม่
เหมือนกับเนื้อเสือร้องไห้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาผมมาก่อนของผม
มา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 
ซึ่งเราไปไปซื้อเอาเป็นแพ็คนะ
อันนี้ไม่เย็น
เกี่ยวอยู่เรื่อยเลยคนลุกคนลุกเลยคนลุกคนลุกจับไม่ได้เลยครับนี่
โอ้ครับ นี่ครับเจ้าของวันเกิดนะครับ
นี่เชฟคนนั้นนั่งเป็นประธานเลยนะนั่งเป็นประธานนะ
ถ้าวันเกิดต้อง
น่ากินมากครับ
เป็นไงบ้างครับแคบเป็ด
เดี๋ยวรอครับรอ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 ยังยังยังต้องต้อง
ได้ที่ยังไงยังนะฮะเดี๋ยวถ้าแคบเป็ดใกล้จะ
นี่หลัก
ต้องใช้
ได้เดี๋ยวเรา
ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลา
เรา
ไปไหนวันนี้
เรามาดูวิธีนะทำแคบเป็ดนะ
จะไปไหน
ตอนนี้ต้องรอครับต้องใจเย็นนะครับต้องใจเย็นก่อนนะครับ
ว่าจะ ต้องใจเย็นนะครับ
เป็นเราอยากจะรอไปเรื่อยๆต้องเคี่ยวให้น้ำมันมันออก มันจะได้เป็ด
เดี๋ยวไอ้ปอมมาห้องถ่ายภาพ
ที่ กรอบ
ที่ต้องการ
ภาพภาพเด็กๆรวมๆหน่อยครับรวมๆเลยให้เมียขอถ่ายยังไม่โอ้ยเนี่ยไอ้เนี่ย
อร่อย
โอ้โห
เอกถ่ายที่นะ
เชฟสายฮาเราก็ character เดิม
ต้นเปิดไฟต้น เปิดไฟ
มา
เอาให้ไอ้เอกถ่ายรูปหน่อยภาพภาพนิ่งไว้หน่อยให้น้องเอกถ่ายไว้
เจสว่าง นี่ก็ถือโพอยู่นั่นแหละถือ
ก็จะมีนะครับท่าน
จับ
อะไรกัน
ถ่ายแล้วถ่ายมันจะยิงยิงจับหลังเลยมันได้หลายได้หลายรอบเลย
ผู้ชมครับ อ่า กุ้งแช่น้ำปลานะครับท่านผู้ชม
เออทั้งหมดนั่นน่ะเออข้ามภาคกระนั่งเลยนี่มามามายืนตรงนี้ยืนนี่
เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ
เอาเอามามามาเอาเข้าไปเข้าไป มาให้สอง
แก้วของพี่ของพี่อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตาหลบก่อนมันจะดูไม่ดี
เอาลุยมาดิ
เซลฟี่ครับ
อ๋อ
โอ
นี่นี่คือ้เบื้องหลังการถ่ายทำนะ
เฮ้ยไม่ถ่ายไม่เห็นหน้าพี่นี่ไม่ถ่ายหน้าพี่ไม่เหรอ
เออเอกถ่ายไงเออ
ให้เห็นอาหารให้หมดเลย อ่า
จะให้เมียมองไง
อ่านั่นแหละดู
น้องไอ้น้องเหรอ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 
น้องนิ่มน้องนิ่ม
น้องนิ่ม
ร้อยภาพจึงกันเลยนะครับวันนี้ขอให้
ครับก็
ครับขอให้เล่นกันเลยนะครับนะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เอ่อแข็งแรง
รวยๆแข็งแข็ง แข็งนอกผม ฮะ
ครับ
ยังแข็งอยู่
เพราะว่าวันนี้บรรยากาศข้างนอกมีแดดนะครับท่านผู้ชม
เออแข็งแข็ง แข็งเวลาเยี่ยว
กูเต็มจอเลยไม่มีใครเลยมีแต่กูคนเดียว
ก็รสชาติดีนะครับ
มีผมอ่ะพี่จวัฒน์ลืมส่งให้ผมนะ
อืม
อ่า เชฟอาวุโสเราก็
พี่ลองกินหน่อย
ก็มีการถ่าย
โอเค
เซลฟี่กันนะครับ
บ้าม
อ่าส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลยในหน้าผมนี่หน้าผมดำๆหน้าสลองเลย
เอาตัวส่งให้ผมเลยเดี๋ยวผมจะส่งให้เมียเลย
ไอ้เจ๊ที่บ้านจะมาส่งผมเลยส่งให้หมดอ่ะ
ครับท่านผู้ชมครับลองดูนอกหน้าต่างนะครับวันนี้อากาศดีนะครับ
มาทางนี้ดีกว่าแสงเข้า
คนเลยเอาอยู่บนนู้น
อันที่จริงตอนนี้ก็เข้าหนาวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้เมื่อคืน
เดี๋ยวส่งให้เลย
เออส่ง
เมื่อคืน
แต่ว่าวันนี้อากาศดีมาก
ให้ผมส่งให้พ่อไปแล้วหรอ
เออ
ภาษาคน
เป็นแดดออกในรอบสามอาทิตย์
ผมมา
โอ้โหแจ๋วเลยอ่ะสุดยอด
นะครับ ท่านผู้ชม
ไอ้
ก็
ไอสวายดราย
ต้นมา
ต้นมา
แค่เป็ดแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนให้น้ำมันออกให้หมดนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติอีกทีนะครับ
ทำท่า
เอาไว้
ได้ยังได้ยังเนี่ยได้ยังเนี่ย
อะไรครับเลย
ผมบอกว่าเฮ้ยวันหนึ่งส่งสามเลยคนไหนนะเอาส่งอะไรพี่เดี๋ยวส่งให้พ่อก่อน เดี๋ยวส่งป้อมเลยส่งให้ป้อมม้วนเดียวเลยนะ
เอาส่งส่งมาเลย
ผักบรอกโคลีแครอท
ผมว่าน่าจะได้แล้ว
ที่นี่นะฮะ
โอ้ยสดๆครับ
ไปหาตามได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เชฟสมัครเขาจัดให้นะฮะวันนี้
สมบัติเขา
บัตรไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตมาหมดแล้วทุกอย่างแล้วครับ
ใช่ครับ
ร้านเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้
เชฟจากตูนิเซียก็
ร้านเซี่ยงไฮ้นะครับร้านเซี่ยงไฮ้
อ๋อ
เออนี่มาจากร้านเซี่ยงไฮ้
มีมีทุกอย่างนะครับร้านเซี่ยงไฮ้
อืม
เอานั่งนั่งน่าจะได้แล้วมีสุกแล้ว
เดี๋ยว เชิญเจ้าภาพ
เพื่อนเพื่อนต้องที่ตรงนี้นะ
เสร็จแล้วครับไอ้ไอ้ไอ้
นี่เนาะ
อ่าครับ
น้ำตาลปี๊บน้ำตาล
ท่านผู้ชมครับแค่เป็ดก็
ภาพเดียวนะพี่เนาะ
เสร็จแล้วครับ
ภาพเขา
มาไม่ทันครับ
ก็เป็นการปรุงด้วย
ที่เอ่อมิกกี้
นี่นะครับ ใช้แม็กกี้นะครับ
มิกกี้แล้วก็น้ำตาลนิดนึง
ถ้าอยากจะเห็นจริงๆก็กลับไปดูคลิปของลาบเป็ดได้นะครับท่านผู้ชมก็ทำคล้ายๆกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่นะครับ
อร่อยมาก
เอาน้ำมันออกก่อนนะครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ
มาเปิดซองยัง ส่งให้ไปแล้ว
น้ำมันออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยแม็กกี้นะครับ แค่เป็ดก็จะอร่อยแล้วทิ้งไว้แป๊บนึง
ถ้าอยากให้อร่อยก็ใส่รสดีเยอะ ยิ่งจะอร่อยแต่นี่เราไม่มีรสดีครับเราไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่นะฮะรสดีเราไม่ใส่
ให้พ่อเลี้ยงกินหน่อยพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงกินหน่อยเก็บเก็บเป็นเก็บเป็นหน่อยนะดูดูลูกพี่ลูกพี่เลยลูกพี่
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่น่าเสียอร่อย
หน้าตาแบบ
โอ้ไม่ทำไมเสียงอร่อยยังเลย
ไม่น่าเชื่ออร่อย
เฮ้ยเฮ้ยต้องให้กูชิมดีกว่ามั้ยกูชิมแป๊บเก็บไปเลยนี่ อันนี้ครัวเป็ดนะครับนี่ต้องเป็ดกิน
เสียง เสียเสียงไปแล้ว
อันนี้ต้องกินเป็ดสดๆ
ขอให้เชฟคนโคราชบ้านเองได้ชิม
เดี๋ยวบ้าง
ก่อนนะครับว่า เป็นไงบ้างครับ
อร่อยเหมือนเดิมครับ
อร่อยเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างของ เชฟต่างแดนอร่อยครับ
ขาดน้องๆนั่ง
น้อง
ผ่านได้ไหม
เป็นนางเองแล้วกัน
ขาดน้องๆนั่งนั่งหา นั่ง บัดต้องให้น้องนั่ง
เราสายฮาสายฮา
เราสาย entertain สาย entertain
โอ้ พ่อมีหัวเปิดเยอะเลยแน่หัว
โอเคลงจานแล้วลงจาน
ครับตอนนี้จัด
ลงจานก็จะเป็นแบบนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟกับส้มตำนะครับ
ลงจานนะฮะ
เอาลงลงลง ใครยังไม่ได้กิน
แค่เป็ด เชฟสายฮา ครับน่าทานน่าทานมาก
เอาผัก
นี่ครับ
ต้ม โรยไปเลยพี่
เชฟสายฮาก็ทำแคบเป็ดนะครับ
นิ่มนิ่ม
ตอนนี้ก็มีเชฟสายฮาที่เป็นมือ professional ทำแคบเป็ดอยู่นะครับ
แลบเป็ด
เอาให้ให้เชฟไปโคราชชิมเลย
ให้เชฟโคราชได้ชิมแคบเป็ดหน่อยครับ
แคบเลยครับ ว่าไหมโอ้โหเจ้าเจ้าเก่าเจ้า
อืม เชฟสันเชฟโคราช
สีสันหน้า
แคบเป็ดนี่
แคบไปไหน
แค่เป็ดมาไหสวรรค์นะครับ
อืม
เป็น signature เชฟสายฮาครับ
กรอบ เข้มข้น รสชาติครับ เหมาะเป็นกับแกล้มก็ดีกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ดีครับอร่อยมากครับผม
โอ้ขอบคุณมาก
แต่ระวัง
ได้ค้าขายก็ได้
คนที่เป็นเกาต์นะครับ อย่า
อย่าเลยเออ
กินเยอะนะครับถ้ากินเยอะแล้วเสร็จแล้ว เกาขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ตอนแรกก็ให้คุณต่อไปจะอาจจะให้โทษไป
เดี๋ยวก็โดนเซ็นเซอร์
จริงปะ ไม่เป็นไรนี่เราเตือนด้วยความหวังดี
ครับขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมครับกดติดตามต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เรารออยู่แล้วกรรมการที่เนี่ย
<laughs>